ผมพยายามที่จะเอา เทคนิคการปลูกทุเรียนนะครับ ไปปลูกไว้ที่บ้านใกล้ๆนะครับ จากสวนใหญ่นี่นะครับ ไปให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน ดูต้นนี้นะครับ อันนี้ผมก็ปลูกไว้หน้าบ้าน อันนี้ทุเรียนต้นคู่กำลังแตกยอดนะครับ
ทำนาแบบใหม่ แปลกกว่าเพื่อน น้ำออกก็ได้ น้ำเข้าก็มี
สุดาฟาร์มเป็นตัวอย่างเกษตรคน
ขอบคุณสุดาฟาร์มด้วยครับที่มีตัวอย่างให้คนดู
ได้มีโอกาสทำนาให้พี่น้องเกษตรกรได้ดู ต้นกล้วยสีเขียว หมักแล้วใช้กับข้าวแตกกอใหญ่ ทุเรียน แตกยอดเร็ว ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพาพี่น้องมาดูนะครับ ที่นาที่เราหมักฟาง นะครับ ได้3 วัน นะครับ น้ำเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ จากสีธรรมชาติ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ นี่แหละครับ แสดงถึงว่า ในที่นาที่เราหมักฟางนะครับ แม้แต่น้ำยังเป็นสีดำเลยนะครับ ยังมีกลิ่นเหม็น แสดงว่าเริ่มทำปฏิกิริยานะครับ เพราะว่าเราใช้สิ่งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูว่าเราใช้อะไรช่วยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องครับ ก็เป็นน้ำหมักหน่อกล้วย เราคัดสรรกล้วยที่เป็นกล้วยสีเขียวนะครับ นี่นะครับเปิด แล้วก็เทเป็นจุดๆนะครับ เดี๋ยวหัวเชื้อเขาจะวิ่งเองนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ น้ำปุ๋ยที่พี่น้องเกษตรกรเรามองข้าม สิ่งเหล่านี้นะครับ เรามัวแต่จะไปซื้อเขา นะครับ เราทำแบบนี้นะครับ มันสบายใจกว่า เรามีน้ำปุ๋ยใช้เอง นะครับ พี่น้อง สามารถใช้พ่นก็ได้นะครับ แต่ต้องมีวิธีการปรุง แต่นี้ผมเอาไปเทใส่ที่นาเลยนะครับ เพื่อ ช่วยย่อยสลายเศษตอซัง เศษฟางในนาข้าว ก็เอาไปไหลกันร้อนแล้วนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ กลิ่นหอม นี่แหละครับสิ่งนี้ครับพี่น้องครับ เป็นน้ำหมักชีวภาพที่ผมทำมาไว้นะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ เวลาเขาเป็น เราก็เทใส่เป็นจุดๆนะครับ อันนี้ผมเทใส่ตั้งแต่ เขาไถเสร็จนะครับ เทใส่เลยนะครับพี่น้อง นี่ จะไม่ให้ข้าวสวยได้ยังไงนะครับ และเป็นหัวเชื้อด้วยนะครับ เวลาน้ำพวกนี้วิ่งนะครับมันจะมีสีดำ เพราะว่าเขาช่วยไปย่อยสลาย นะครับช่วยย่อยสลายเศษฟางเศษตอซังพวกนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงเขาตีนะครับอีกประมาณ3 วันนะครับผมนัดให้รถ เขามาทำให้มันเสมอนะครับพี่น้องนี่ เขาทำให้เสมอแล้วก็จะตีให้ละเอียด จนไม่เห็นตอซังนะครับพี่น้องคอยติดตามดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวน้ำเขาจะวิ่ง นี่แหละครับ ผมเทใส่เรื่อยๆตั้งแต่ไถเสร็จนะครับพี่น้อง ก็ประมาณเกือบ 7-8 แกลลอนแล้ว ว่างๆเราก็มาเทใส่ นี่นะครับพี่น้องหาว่าเรารักอินทรีย์นะครับเราต้องทำได้ ลักษณะนี้นะครับ แต่ที่นาผมมันมีเนินหน่อยฝั่งโน้นนะครับ ต้องดันจากโน้นมาลงที่น้ำตรงนี้นะครับ แล้วให้มันเสมอเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตาม ดูนะครับ เขามีแต่เผา แถวนี้ 100% เลยนะครับมีแต่ผมคนเดียวที่ทำนาแล้วสงวนตอซัง สงวนเศษฟางนะครับ เอามาย่อยสลายให้เป็นปุ๋ย นี่แหละครับพี่น้องหากว่าเทียบเป็นราคาผมว่าประเมินไม่ได้นะ หากว่าเทียบกับปุ๋ยเคมีไม่ต้องมาเทียบเพราะว่า มันเป็นสาร ที่ทำให้พืชเจริญเติบโตแต่ว่าเขาไม่ยั่งยืนแบบนี้นะครับ หากว่าเราทำแบบนี้หลายๆปี นะครับ หรือทุกครั้งที่ฤดูการทำนา เราจะมีปุ๋ยแบบ ยั่งยืนไว้ในที่นานะครับ นี่พี่น้องดูน้ำได้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องดูน้ำปุ๋ย นี่นะครับเหมือนกับน้ำขี้ควาย นี่นะครับเขาจะออกเป็นสีดำลักษณะนี้ ตอนนี้เขากำลังหมัก นี่นะครับหมักพวกนี้ ที่จริง ถ้าว่าเปิดน้ำไม่ท่วมเลยจะดีมากนะครับ แต่ว่าคนขับรถไถเขาว่าเปิด ให้มันพอดีพอดีเปิดประมาณ 60% อันที่เหลือแผ่นดินก็ประมาณ 40% เดี๋ยวเขาจะเคลียร์ให้มันเสมอ นะครับ ดูน้ำ เริ่มเปลี่ยนสี แต่ก่อนเป็นน้ำใสๆนะครับ นี่แหละครับ การหมักฟาง ในนาข้าว จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่รักเกษตรอินทรีย์ เคมีน้อยๆนะครับ ที่ไม่ชอบเผาไม่ชอบสารเคมี ก็ดูช่องสุดาฟาร์มนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ